ก่อนจะทำช่วงล่างก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเดิมๆเป็นยังไง
เฮ้ย มอไซค์มอไซค์
คือสปริงโหลดเวลาใส่ปกติแล้วครับ มันก็จะได้ทรงแหละ แต่พอโช้คมันเอาไม่อยู่เวลาวิ่งมันจะมีอาการหนึ่งที่แบบเวลาโช้คเอาไม่อยู่ครับรถมันจะสะบัดไปสะบัดมา ลูกค้าเลือก เฮดได นะครับ ก็เป็น Euro spec สั่งมาเฉพาะครับตรงรุ่น
อ่ะไม่ต้องจ่ายตังค์แบบเป็นแสนก็ได้อ่ะดีกว่าเดิมเยอะ
แต่อย่างนี้ปกติแล้วเวลาโช้คเปลี่ยนต้อง run-in สักพักหนึ่ง
ต้องมีการ run-in ใช่ไหม
run-in run-in ใช่ต้อง run-in
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So
สวัสดีกลับมาเจอกันอีก EP. หนึ่ง
โอ้ยสวัสดีด้วย
สวัสดีด้วยแต่เขาไม่รู้ว่ามาแล้ว ใครเนี่ยนั่งข้าง
นี่มาเชิญแต่งงานคือให้กูมาทำงานถ่ายด้วย
ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งที่เรามาทำรถลูกค้าแล้วเราก็
ค่าตัวเดี๋ยวคุยเรื่องค่าตัวก่อนงั้น
จำเป็นต้องจ่ายไหมครับ
เรียกมาให้คนนึงก็ได้
งงไหมครับ นี่ไม่ใช่ได้ใช้กล้องหน้าถ่ายแล้วมันกลับภาพนะครับ เป็นเป็นรถพวงมาลัยซ้ายจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันภายนอก แต่ว่าว่าพวงมาลัยซ้ายละกัน
เออพวงซ้ายว่ะ
อ่านี่ด้านซ้ายนะครับซ้ายโอ้ยอย่าลืมลืมต้อนรับสมยศนะครับ จากช่องเดียใบหยก
มึงยังต้องรับกูอีกเหรอเนี่ย
ต้อนรับสมยศซะหน่อยนะครับวันนี้
มึงออกกูถ่ายมึงต้องรับกูอีกเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ดีมึงยื่นไมค์มา
<laughs> วันนี้ วันนี้สมยศมาแจกการ์ดนะครับ สมยศจะมีเมียแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ผมถามจริงๆคุณสมยศปกติมึงกูส้นตีนเป็นชีวิตปกติเลยไหม
กับมึงกูยิ่งหนักด้วยกูบอกเลย
ไม่นี่มาลองมาลองก่อนก่อนจะทำช่วงล่างก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเดิมๆเป็นยังไง
เฮ้ย มอไซค์มอไซค์ แต่เป็นเจ้าของรถก็ควรต้องเปลี่ยนอะรถเขาระดับนี้ว่ะ
คืออย่างนี้ตอนแรกเจ้าของก็ไม่ได้จะใช้จริงจังหรอกเขาก็สั่งล้อเราเนาะสั่งชุดโหลดเอาก็กะว่าจัดทรงนิดหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้เจ้าของรถมาใช้จริงแล้วผลสุดท้ายว่าโช้คมันเอาไม่อยู่เปลี่ยนยกชุดไปเลย
อืม อืม คำว่าเอาไม่อยู่คืออะไรพี่เก่ง
นี่ไงรถมันอย่างเงี้ยนะ
อ่า
แต่แล้วเมื่อกี้เห็นสะบัดตอนที่มันเปลี่ยนเลนไหม
อ่า
รถมันจะแวบไปแวบมานิดนึงอ่ะคือสปริงโหลดเวลาใส่ปกติแล้วครับมันก็จะได้ทรงแหละแต่พอโช้คมันเอาไม่อยู่เวลาวิ่งมันจะมีอาการหนึ่งที่แบบเวลาโช้คเอาไม่อยู่ครับรถมันจะสะบัดไปสะบัดมา
ต้องถามว่าพี่ทำช่วงล่างมาแล้วใส่สปริงโหลดปีทุกคันป่ะ
มีบ้าง คือจริงๆก็ใหม่ๆๆก็จริงๆใส่สปริงโหลดส่วนใหญ่ถ้าโช้คเดิมนะ
หรือเฉพาะรถน้ำหนักเยอะ อืม
มันก็จะได้ความสูงที่ที่สวยขึ้นก็คือรถเตี้ยลง
อ่า รถเตี้ยลงอ่าสปริงโหลด
อาจัดทรงอะไรเงี้ยก็จะสวยขึ้นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วพอใส่กับโช้คเดิมอ่ะก็จะมีอาการเหล่านี้แหละแต่มีมากมีน้อยก็แล้วแต่คันแล้วแต่สภาพโช้คแต่ละคันคืออย่างนี้รถแบบเนี้ยขับแบบเรื่อยๆเนาะโช้คมันก็พอรับไหวอยู่อะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ ถ้าถามมารับได้ไหมก็ได้แต่ถ้าถามว่าต้องใช้ชีวิตประจำวันพี่เก่งพูดผมว่าก็ใช้ยากนะอ่าล่าสุดผมมาทำไปครับ
ลืมทำ ไม่ถามก่อนทำดีไหม
เพราะถ้าถามว่าอธิบายเลยว่าดีขึ้นเยอะไม่ได้อวยพี่อวยฝูงนะแต่คือเออมันก็ดีขึ้นจริงๆโอ้เยอะมากเยอะมากผมบอกเลย
แต่แต่ขับดีขึ้นเยอะนะเวลาขับเวลาขับขับขับดีขึ้นเยอะครับแต่อย่างนี้รถสมยศอะก็ จริงๆมาเปลี่ยนยางเนาะตอนนั้นมาเปลี่ยนยางอย่างเดียวแล้วผมก็เออมาถึงแล้วก็เดี๋ยวเช็คช่วงช่วงล่างให้ก็โช้คก็สภาพการใช้งานเนาะก็ไม่ถึงก็ไม่ได้กระเสียแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่ว่าพอเราเปลี่ยนไปแล้วเราเซ็ตช่วงล่างไปให้ใหม่
ใช่ ใช่ ใช่
ก็ขับขับเป็นยังไงก็ ถามแฟนยศแล้ว
ใช่
ดีขึ้นเยอะพี่นี่ขนาดผู้หญิงขับนะผู้หญิงใช้ก็จะบอกเออดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ เออ เพราะทางทางร้านจิงเซ้งเขาบอกแล้วว่ามีการเซ็ตย้อมตลอดกันตลอดเวลาครับ
ใช่ครับใช่ครับก็มีเซ็ตบ้างย้อมบ้าง
นะครับ อ่าฮะ
เจ้าของไม่ได้รู้ตัว
แล้วแต่มั่งครับบางทีก็เก็ตและหยอดนะครับบางที
ใช่ครับ
เก็ตและหยอด แล้วเราเปลี่ยนโช้คนานไหมครับนี่
ก็สองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะ
เพราะเย็นนี้ผมจะมีนัดกับทางภรรยาคุณไปนั่งกินเก๊กฮวยกัน
<laughs>
เก๊กฮวยมีฟองกันเขาบอกว่า
เอาจริงอ่ะนัดแล้วเหรอ
ฮะ
นัดแล้วเหรอ
ยังไม่ได้นัดเป็นทางการครับแต่แค่
มัน มันนัดตอนไหนวะเนี่ย
ผมแค่มองสายตาภรรยาคุณกับทางน้องชายภรรยาคุณเขาก็จะนำเสนอตลอดเวลา
อ๋อ ไม่ไม่ต้องห่วงครับมีลูกแฝดผมนะครับเดี๋ยววันนี้มีนัดกันที่สระน้ำนะครับผมบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวอายศจะพาไปว่ายน้ำเอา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 เรียบร้อยครับ
นี่ผมเป็นแขกมาแจกการ์ดเรียนเชิญคุณไปงานแต่งผมคุณใช้ผมทั้งมารีวิวรถช่วงล่างคุณใช้ผมเล่นกับหลานลูกคุณในสระน้ำ
นะครับ กูบอกให้มึงรีวิวสักคำหรือยังกูให้มึงนั่งมาเฉยๆ
ฮะ มึงนั่งมาเฉยๆแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้แต่จากการนั่งมาสักแป๊บหนึ่งก็
มันก็เหมือนโช้คเอาไม่อยู่เลยนะ
ใช่ใช่มันเหมือนลูกค้าแบบ
เออมันวิ่งแล้วมันรถมัน
ควร
กระดอนไปกระดอนมาโช้คเดิมงี้แหละเออโช้คเดิมก็ประมาณนี้
ควรควรเปลี่ยนอะ เดี๋ยวถ้าคนดูบอกว่าชอบให้ผมมาแล้วแบบอยากไล่เล่าชีวิตเจ้าของร้านนี้สักครึ่ง EP. ผมเล่าได้นะยาวๆได้ ยาวๆให้ได้
อ่ะโอเคมาถึงร้านเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูลีลาการเปลี่ยนโช้คดูฝีมือ
อ่ะเดี๋ยวดูการเปลี่ยนโช้คสักหน่อยเดี๋ยวดูหน่อยว่ารถอะไร
นี่นั่งหาวแล้วไอ้เหี้ย นี่จ้างกูถ่ายไม่ว่าไอ้เหี้ยลูกน้องบอกพี่ยศครับยังไม่จ่ายค่าเบียร์เลยครับ
โอ้สบายแล้วอ่ะโอเค
โอเค
เดี๋ยวตามดูรอบๆกัน
จ่ายไปไป
ย่นจัดการ ครึ่งชั่วโมงเสร็จ
มึงมารีวิวถอดลมยางทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใส่โช้คใส่โช้ค
นี่นี่มีเป็นระบบในร้านนี้เป็นไงมีจดด้วย
มีจดมีจดด้วยไอ้นี่ไอ้นี่จะแทงหวยจดตัวเลขไว้
จดจดจด
งวดนี้
จดไว้ว่าใครติดตังมัน
ลูกค้าเลือก Head Drive นะครับก็เป็น Euro Spec สั่งมาเฉพาะครับตรงรุ่น
Euro Spec คืออะไรอ่ะ
ยูโรคัสตาร์ดที่เป็นขนม
เออเช้าเช้าแดกอิ่มดิ
อร่อยอร่อยเผื่อจะเข้า
มึงจะเล่นทำไมเนี่ย
เผื่อจะเข้าช่อง
Euro Spec ก็คือใส่รถยุโรป
ใช่ใส่กับยุโรปใช่แล้ว
อ้าวแล้วถ้าเป็นรถญี่ปุ่นน่ะ
ก็จะเป็นชื่อรุ่น S Spec เฉยๆใช่แต่พอมันมีคำว่ายูโรมันจะเป็นรถยุโรป
S Spec อ๋อ
ปรับหนืดได้เป็นสเปคสำหรับยุโรปแต่จริงๆ Head Drive ข้อดีอันหนึ่งนะมันก็มีโช้คแบบรถยุโรปแบบหลากหลายเลยแล้วก็ราคาชุดหนึ่งประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเกือบทุกรุ่นรถมึงรถยุโรปรถอะไร
รถผมมีไหม รถรถกึ่ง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 ก้ามกึ่งกึ่งยิงกึ่งผ่าน
มึงมึงรถอะไร
นะไฮเรอร์ไฮเรอร์
มึงมึงถามมึงมึงถามชื่อชื่อรถอ๋อมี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 เฮเลก็มีมึงจะโหลดทำไม
หรอ รถผมโหลดไงรถผมตัวแบบผมอยากได้อย่างนี้มั่งอ่ะเออ
ไม่เอารถมึงรถมึง จี เอส ปลอม
อ่ะไอ้เหี้ยไปบูลลี่รถกูอีกแล้วนี่สายอะไรอ่ะเขาให้สายอะไรมาด้วย
อันนี้เป็นตัวตัวปรับข้างบนสมมุติว่ามันมันไม่ถึงใช่ป่ะ
เออ
มันก็ใส่ตัวนี้ต่อ
อ๋อ
เพื่อให้ปรับง่าย
อ๋อปรับแข็งอ่อนได้ออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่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 
ใส่แต่ข้างหลังหรือข้างหน้า
ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไปใส่กับลำโพงมันจะเป็นไมค์ไม่ใช่มึงฮัลโหลเด้
โล อ๋อปรับแข็งอ่อนได้จากนี้ด้วย
ใช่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 
โหไอ้เฮียกูอยากปรับมานานแล้วไอ้สัตว์อยากแข็งอยากแข็ง
เฮ้ย ก็สมมุติว่าตัวนี้มันปรับไม่ถึงใช่ป่ะบางที่อย่างซอกเบาะอะไรเงี้ยก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป
อ๋อ ก็ควรอยู่ในคู่หลัง
ใช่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 ส่วนใหญ่เป็นคู่หลัง
เฮ้ยดีว่ะเดี๋ยวนี้
อันมีอุปกรณ์ให้ครบนะ
ไม่ได้กวนตีนนะครับเข้าช่องเบี้ยใบหยกได้นะ เฮ้ยบางแบรนด์ไม่ได้มีอย่างนี้นะ
อย่างนี้
เออ
บางแบรนด์มีแต่บางแบรนด์ก็อาจจะต้องซื้อเพิ่ม
เออใช่ต้องซื้อเพิ่มใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่อันนี้อันนี้คือแบบมีมาให้ครบก็สะดวกดีครับ
แล้วมันจะ feel เป็นยังไงแข็งแข็งไหม
ก็มาแล้วแต่ถ้ามีอารมณ์ก็อาจจะ
เช้าเช้าว่าแข็งไหม
ก็มีบ้างมีบ้าง
มีบ้างอ๋อมึงยังใช้ได้อยู่เนาะ
ใช่ใช่ มีบ้างมีบ้าง
นะซึ่งผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับก็ยังไม่ได้ถอดโช้คเลย
ยังไม่ทำเชี่ยอะไรเลยครับช่างแค่เปิดฝากระโปรงรถนะครับ
Oh my God, good Lord, hot damn, look at what they started. Uh, mm. Same old song, new dance, no chance with so many broken hearted. Uh, yeah, uh, I got no time, I can't play games with somebody always trying to change the rules on me. No, uh, so keep your seat, your key, no need. This the last time you probably get away from me. Uh. Looking for another place to be, 'cause I don't like what's on your feet. No, by the time I finally look to see somebody.
แต่ถ้าถามมาเตี้ยลงเยอะไหมก็
คือจริงๆอะกำลังสวยแต่หมายถึงว่าถ้าเขาขับรถเตี้ยได้จบเลย
กำลังสวย อืม
แต่จริงๆน่าจะปรับแน่นอีกนิดนึงนี่อาจจะนิ่มไปหน่อยแต่ว่ามันนิ่มแต่มันไม่มันไม่กระดอนเหมือนเก่านะ
อ่า อ่า อ่ะลองลองลองแข็งขึ้นอีกหน่อยดิแล้วผมออกไปลองอีกทีได้ไหมผมอยากจะรู้ว่าแบบ
ได้ โอเคเดี๋ยวไปยกดูซะหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะทำเหมือนทามิยานะครับเอากระดาษทรายมาเจียยางออกให้มันบางลง
ยาวตัดสั้นต่อครับไม่พอซื้อใหม่
แต่ถามว่าดีไหมผมว่าผมก็ยังรู้สึกว่าเออดีว่ะ
ดีกว่าโช้คเดิมเยอะนะ
ดีกว่าอ่ะไม่ต้องจ่ายตังค์แบบเป็นแสนก็ได้อ่ะคือในราคารถเขาก็หลายล้านนะ
อืมอืมอันเนี้ย ดีกว่าเดิมเยอะ
เออดีกว่าเดิมเยอะนั่งแล้วยังรู้สึกว่าคือสำหรับพี่เขาเจ้าของรถที่ขับรถไม่เร็วผมว่าเขาน่าจะ happy มากแต่ให้มันแข็งขึ้นอีกเบอร์หนึ่งหรือสองเบอร์ก็ได้ผมว่า
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ run โช้คก่อนแล้วเดี๋ยวมารอดูทรงซ้ายขวาแล้วเดี๋ยวค่อยปรับอีกทีแต่อย่างนี้ปกติแล้วเวลาโช้คเปลี่ยนต้อง
อืม
run-in สักพักหนึ่ง
ต้องมีการ run-in ใช่ไหม
run-in run-in ใช่ต้อง run-in อาการโช้คมันจะเปลี่ยนไป
มัน มันใช้การ run-in กี่ชุกี่
จริงๆแล้วจริงๆสักห้าร้อยพันพันโลประมาณนั้น
พันโลนี่คือจะเห็นเลย
เห็นเลยเห็นเลยมันจะเปลี่ยนแต่คือเห็นในที่เนี้ยดีขึ้นหรือแย่ลงเพราะโช้คปรับได้เนาะ
อ่า
แล้วเราก็มาเซตตามเอา
แล้วทุกครั้งที่ปรับเนี่ยมันจะต้องมีการ run-in ใหม่ไหมหรือไม่มีละ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่มีละ
run-in ทีเดียวคุณจบไปเลย
ใช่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  run-in ตอนแรกทีเดียวแต่ว่าเนี่ยเราก็จะปรับได้ในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจ้าของใช้ลองดูบวกลบมันก็เพิ่มได้ไม่มีอะไรเสียหาย
อ่า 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 วันนี้ก็ถือเร็วมากนะใส่โช้คแค่สามปีนะระยะแล้วเราใส่สามปีกว่า
สามปีกว่าสองสองปีครึ่ง
เนี่ยนั่งเมื่อกี้นั่งอยู่ข้างรถเกือบสองปีนะเออ
ยัง ถือว่าดูแก่ขึ้นเชียว
Watch me sway, darkness falls and we all pray, hoping for the light of day. Down to the river, I have held the devil's hand, felt the weight of my own sin, burdened by the heart of man. Down to the river, down to the river. Oh, oh, bury me, carry me, oh, oh, far beneath.
มึงจะวนไปไหนนะ
อ่ะ มึงจะวนตามกูทำไมกูกูมีตรงนี้ได้ไม่เป็นไร
เรียบร้อยเป็นไงครับ
ใช่ ไอ้เหี้ยเติมลมยางครึ่งวัน
เติมลมยางรถเตี้ยเลยเห็นตอนแรกยังเห็นสภาพตอนแรกยัง
เอาจริงนะ <laughs> เจ้าของเริ่มไม่หาด้วยแล้ว
เจ้าของบอกนานแล้ว
<laughs> นานละ
ใช่จริงๆก็
เฮ้ย
ช้าเพราะอะไรไม่ได้ช้าเพราะประกอบช้าเพราะล้างรถตอนแรกก็ล้างรถมาเอี่ยมเลย
ใช่ แต่มันก็มันก็สวยนะ
เออแต่ก็สวยดีแต่ว่าก็เตี้ยไหม
ผมว่าสวยอะต้องถามเจ้าของชอบไหมครับต้องถามเขา
เตี้ยลงไหมแบบ เจ้าของชอบไหมครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
ยิ้มแบบ <laughs> ตามใจพวกมึงเลย
ยิ้มบอกว่าเสร็จสักทีกูจะกลับบ้านอ่าก็เลยจริงๆก็ใส่สามโมงแล้วเนาะ
ใช่
สามชั่วโมงประมาณนะครับ
ใช่ครับ
แต่เวลาเวลาเอาลงมาแล้วครับมันก็จะมีชิ้นส่วนบางอย่างจะเป็นพลาสติกพลาสติกล้อค่อนข้างใหญ่นะครับตอนสั่งตอนนั้นก็อาจจะมีโดนบ้างก็แก้ไขนะครับใช้เวลานิดนึงแต่ก็เรียบร้อยดีอ้าวสิ่งที่เมื่อกี้ได้ดูคลิปตอนที่ถ่ายในรถแล้วไงเป็นไงพี่ยศประทับใจไหม
ดีดีผมอยากได้
เนาะดีขึ้นดีขึ้นแบบ
ใช่ใช่ มีรุ่นใช้ฟรีไหม
มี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 
มีมีไหม
มีมี
กูก็อยากได้เหมือนกันนะ
มีใช้ใช้ฟรีใช้ของเดิมอ่ะดีมันจะมียี่ห้อมากรถรู้จักไหม
ไปไปแนวแบบไม่ไม่เอารุ่นน้องแล้วไงเฮ้ยแต่ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
ผมอยากให้ลูกค้าลองอ่ะ
ดีขึ้นเยอะจริงๆก็
อืมจบวันนี้แหละครับ
จบ จบวันนี้ต้องจบแล้วล่ะก็เดี๋ยวไว้ดูภาพนิ่งสวยๆนะเมื่อกี้ก็อยากจะถ่ายภาพนิ่งสวยๆออกวิ่งมาฝนตกอีกเลอะอีกก็เลอะนิดหน่อยแต่งี้ให้ดู fitment คร่าวๆนะครับลองดูเป็นไงครับอาจารย์ ช่วยบอกหน่อยครับ
บอกเลยว่าเนี่ยมันคือตำแหน่งที่แบบกำลังดีอ่ะ
เตี้ยมากอ่ะ
กำลังแบบพอดีนะผมว่า
เตี้ยมาก เจ้าของอยากเก้าสิบซิ่งซิ่ง
ต้องถามว่าเตี้ยมากไหม มันก็คือรถต้องเป็นทรงนี้แนวนี้นะในในในจัดทรง
ใช่คือ คือรถเมกันมันต้องเตี้ยหน่อย
ใช่มันต้องตัดทรงนี้แล้วล้อ
เออรถเมกันมันต้องเตี้ยหน่อย
บวกกับจังหวะล้อพี่เขาใหญ่แล้วยางมันหนามันก็เท่นะผมว่า
ใช่ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับทั้งหมดนี้ทำที่จิงเซ้งนะครับ
ใช่ครับผม
ล้อที่ล้อที่นี่นะครับยาง
ยาวตัดสั้นต่อนะครับไม่พอซื้อใหม่มาซื้อร้านนี้นะครับที่ขายโช้คขายยางทุกวันนี้ร้อนเงินนะครับ
เนี่ยครับผมจะบอกให้ครับว่าในช่องเบียร์ใบหยกมีคนคอมเมนต์ว่าแย่งกันพูดแม่งมาที่นี่ก็แย่งกันพูดครับ
กูก็ยังแย่งเหมือนเดิมครับ
ฟังไม่ทันก็พยายามฟังให้ทันนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเพราะปกติผมบอกแบบนี้ครับไม่ได้ออกกล้องปกติคุยกันก็แย่งกันคุยอยู่แล้วครับ
มาเปลี่ยนยางได้เปิดทุกวันปะวะ
เปิดทุกวันครับ
อ่ามาทุกวันครับทางเรามี
ยกเว้นวันที่หยุด
มีที่แกะดอกยางข้างหลังทุกวันครับยางเราจะปีใหม่ตลอด
ก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่องเรื่องปียางก็ใหม่เสมอ
ใหม่เสมอครับบางทีอาจจะมีปีสองพันสามสิบหลุดไปบ้างนะครับบางทีช่างอาจจะเมา
เนี่ย เดี๋ยวเขาก็นึกว่าเรื่องจริง
อันนี้หยอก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 ยางใหม่โช้คใหม่สั่งได้หมดท่อก็สั่งที่นี่ป่ะคันนี้
ใช่
ท่อสั่งที่นี่นะครับ
คันนี้ที่ทำที่นี่นะครับล้อยางเบรก นะครับเบรกเบิกใหม่นะครับหน้าหลังนะครับเป็นตัว จี ที นะครับแล้วก็ท่อก็ที่นี่นะครับก็สั่งได้ทุกอย่างเคยบอกแล้วของทุกมุมโลกสั่งได้หมด
ใช่ครับ
ขอเพียง สะกิดมาครับจัดให้
ขอเพียงโอนมัดจำมาเท่านั้นนะครับทางเราจะนิมนต์มันมาให้
เรื่องเล็กนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ
เอ้ยแต่สวยสวยสวย
สมยศนะครับ
โอ้ขอบคุณกูทำไม
ที่ ที่ <laughs> ไม่ครับงานฟรีเราต้อง
ขอข้าวสักคำสองคำไหม อ๋องานฟรีงานฟรีนี่กู
สนับสนุนกันนะ
กู ฮะ
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวก็ยังดีตอนเนี้ยเฮ้ยแต่สวยแต่อยากลองนั่งอีกรอบนึงอ่ะ
สวยดี สวยดีเดี๋ยวงี้เดี๋ยวไปลองรอบสุดท้ายไปเดี๋ยวเพิ่งตั้งศูนย์เสร็จนะครับแต่ว่าตอนแรกนั่งดูดีแล้วเนาะแต่เนี้ยปรับหนืดขึ้นอีกนะครับเนื่องจากมันนิ่มแหละพอมันนิ่มแล้วก็รู้สึกว่ามันนิ่มไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวปรับหนืดขึ้นอีกนิดนึงเดี๋ยวผมไปลองรอบสุดท้ายอ่ะตอนนี้จบแค่นี้แล้วเดี๋ยวไปดูภาพนิ่งในเพจนะครับภาพนิ่งสวยๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ
อยากลอง หลังจาก หลังจากเซตอ่ะ อืมอืม ไม่ใช่ภาพรถนะครับเป็นภาพพี่เก่งนิ่งๆเฉยๆนะครับไม่ทำเชี่ยอะไร
ใช่ครับนิ่งๆนอนหลับน้ำลายไหลยัง
นี่ยังดีนะครับวันนี้มาทำงานนะครับทุกทีนั่งอยู่ในห้องเย็นๆ
ไม่ไม่ทำงานทำงานวันนี้ทำงานโอเคขอบคุณพี่สมยศนะครับ
ถ้าตากล้องเห็นพี่เก่งเงียบก็ไม่ต้องตกใจคือแม่งโทรหากูทั้งวันนะ
ใครอยากรู้ความรักของสมยศนะครับติดตามดูในคลิปนะครับในวันแต่งงานของพี่สมยศนะครับผมจะบอกความลับตั้งแต่รู้จักกับสมยศมานะครับความลับจะถูกเปิดเผยในงานแต่งงานนะครับ
ตลกแมวถึงตายไอ้สัส
ไม่นานเกินรอนะครับเพื่อนๆจะรู้ประวัติทั้งหมดของสมยศในงานแต่งงานนะครับ
มึง มึง มึงคิดว่ามึงอยากเล่นเดี๋ยววันไหนลองหยุดร้านจิงเซ้งสักวันไหมแล้วเดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้หนึ่งวันครึ่งวันก็ได้เล่าเรื่องพี่เก่งเอาไหม
เราดูแล้วว่า
ลูกสามกูก็เล่าได้นะ
เราดูแล้วว่ามีแต่เรื่องที่บานปลายแล้วนะครับก็ไว้พบกัน
นะ เฮ้ยแต่สวยขึ้นเยอะผมไม่ได้อวยแต่รถสวยขึ้นเยอะมาก
พอแล้วกูจะปิดคลิปแล้ว
สวยมากสวยมาก
สวยมากเดี๋ยวไปลองวิ่งดีกว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณสมยศนะครับยังไงติดตามเขาสมยศได้นะครับในทุกช่องทางนะครับตอนนี้สมยศร้อนเงินรับทุกอย่างครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ
ใช่ใช่ ครับผม ได้
Going down deep, sing, oh, oh, bury me, carry me, oh, oh, far beneath, oh, oh, fire and water me.